สวัสดีค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงนั้นเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยไอก็ขออภัยถ้าเกิดเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจน เสียงไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เจ็บคอมาหลายวันแล้ว แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เรามาดูการงานกันเลยนะ ใบแรก เอ่อ หากใครกำลังมองหางานนี่คือสัญญาณที่ดีนะคะ ที่จะบ่งบอกว่า เอ่อ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณมีงานทำอยู่แล้วเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เลื่อนตำแหน่งเหมือนกันนะ หรือ ในการทำงานของคุณเนี่ยคุณจะ ได้รับการยอมรับมากขึ้นในการทำงาน จะรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจ ได้เติมเต็มความสุขในชีวิตการทำงานมากขึ้น การเงิน คุณกำลังจะได้รับรางวัลเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมาจากความตั้งใจของคุณเอง จาก ความพยายามของคุณเองเลย ถ้าคุณติดขัดกับการเงินอยู่เนี่ย จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมาช่วยคุณนะคะ มาช่วยคุณที่จะแบ่งเบาภาระคุณนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่กับการมุ่งมั่นของคุณเองนะ ได้ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนๆนะคะ สุขภาพคุณได้สองถ้วย หากคุณกำลังประสบปัญหาสุขภาพอยู่เนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทาง กำลังจะดีขึ้น กำลังจะปรับเข้าสู่จุดสมดุลนะคะ และอีกในกรณีหนึ่งเป็นไปได้เหมือนกันว่าหากใครกำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะได้ลูกแฝดสูงเลยนะ เรามามาดูคู่นี้กันนะคะ พี่ไพ่กับพี่หินคู่นี้เขาอยากสื่ออะไร เอ่อ พวกคุณหลายคน ผ่านอุปสรรค ผ่านความยากลำบากมาเยอะ อยากจะบอกว่าคุณผ่านมาได้เกินครึ่งทางแล้ว ถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ผ่านมาในไม่นานมาเนี้ย ที่มันทำให้คุณเหนื่อย ท้อ อยากจะยุติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไพ่และพี่หินเขาอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งตัดจบนะ ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้สิ่งที่คุณควรได้รับจริงๆ แต่ขอให้คุณรวบรวมพลังและไปต่อได้ไหมนะคะ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนในไม่ช้านี้นะคะ ถ้าหากคุณกำลังมีปัญหาอยู่ ไพ่ใบนี้อยากจะสื่อ ให้คุณ ได้ลองค้นหาหรือคิดต่างจากสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนน่ะ มองหามุมมองใหม่ๆที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ ไตร่ตรองและ ให้ความใส่ใจ แบบ มากกว่าเดิมค่ะ เอาแบบละเอียดถี่ถ้วนเลยแบบนี้ คือบางครั้งน่ะ เราอาจจะได้รับอิทธิพลจากความเชื่อดั้งเดิมหรือประสบการณ์เก่าๆ ที่มันทำให้เราอาจจะเปิดรับหรือยอมรับสิ่งใหม่ๆได้ยาก แต่ถ้าเกิดเราได้เปิดรับวงกว้างมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะพบคำตอบที่ถูก คำตอบที่ใช่ ที่จะประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น นะ To be fair เนี่ยเหมาะกับชาวราศีตุลมากเลยนะ ความยุติธรรมเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความน่าเชื่อถือมาก คุณมักจะช่วยเหลือคนอื่นเสมอถ้าคุณมีโอกาส หรือถ้าคุณทำได้จริงๆ คุณจะไม่ คุณจะไม่หลบ คุณจะไม่เลี่ยงเลย คุณจะช่วยเต็มที่ คุณเป็นคนมีความจริงใจมากอะ คุณไม่แต่มองเห็นจุดที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเท่านั้นนะ แต่คุณยังมองถึงสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย คุณไม่ชอบเอาเปรียบใคร คุณเก่งทั้งการเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ และมีชีวิตเพื่อที่จะเรียนรู้ด้วย ความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกในตัวคุณเองเนี่ย มันทำให้คุณยอมรับและเข้าใจว่า เฮ้ย บนโลกใบนี้มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก เพราะ พวกเราทุกคนล้วนแตกต่าง แต่ถ้าเกิดเรามาร่วมกันหรือ มาให้โอกาสที่จะได้เรียนรู้กันมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งได้ปรับปรุงตัวเอง ได้ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นเท่านั้น เนี่ยคือคุณ Miracles นะคะ ถ้าคุณ รับผิดชอบต่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณได้เต็มที่แล้วอ่ะ ก็แสดงว่าคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างจริงๆนะ คุณมีคนที่มีทักษะมีพรสวรรค์ มีความ miracles เนี่ย มีความเป็นพิเศษในตัวของคุณเองอ่ะ ขอแต่คุณอย่า อย่าหยุดความกระตือรือร้น อย่าหมดไฟ อย่าหมดพลัง และอย่ารอคอย ปาฏิหาริย์ ไม่อยากให้คุณรอปาฏิหาริย์ เพราะทั้งชีวิตคุณเนี่ยแหละคือปาฏิหาริย์ การสร้างปาฏิหาริย์จึงเป็นเรื่องง่ายๆมากสำหรับคุณนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ตัว ดังนั้นช่วงเวลาที่คุณต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่คุณมีสิทธิ์มีอำนาจ ที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ในชีวิตคุณ เพราะคุณมีอำนาจในการตัดสินใจในหน้าที่หนักๆ ในหน้าหน้าที่ที่คุณแบกภาระอยู่อะ เนี่ยคุณเป็นปาฏิหาริย์สำหรับคนอื่นนะคะ ไม่อยากให้คุณรอปาฏิหาริย์ แต่คุณเองอ่ะเป็นปาฏิหาริย์สำหรับคนอื่น เพราะว่าคุณทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ไอ้ไม่รู้หรอกว่าคุณ มีหน้าที่อะไร ตำแหน่งใหญ่ หรือแบกภาระอะไรไว้ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่คุณแบกรับอยู่ แต่คุณเนี่ยแหละเป็นปาฏิหาริย์สำหรับคนเหล่านั้นนะคะ พวกเขาจะเชื่อในการตัดสินใจของคุณไง นะคะ ต่อมา ใครใครหลายๆคนนะคะ มักจะซ่อนความเป็นเด็กไว้ข้างใน เพราะพวกเขามองว่ามันดูอ่อนนะมันดูอ่อนแอ ก็เลยเก็บความรู้สึก เก็บตัวตนตรงนั้นไว้ ซ่อนไว้ภายใน แล้วก็ชอบแสดงความเอ่อโออา แสดงความมีอำนาจเหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องดูน่าเกรงขามแบบเนี้ย แสดงไม่ชอบแสดงอะไรที่มันเป็นเด็กออกมา เพราะมันดูอ่อนด้อยไง แต่สำหรับคุณนะคุณไม่เห็นด้วย เพราะคุณคิดว่า เนี่ยมันคือคุณสมบัติของการเป็นมนุษย์นะ ถ้าเราได้แสดงในความเป็นตัวตนของเราออกมาได้อะกล้าหาญที่จะแสดงออกมาได้ มันเป็นของขวัญที่หายากเลยอะมันน้อยคนมากที่จะทำได้ ความเป็นคนที่ขี้สงสารของคุณ ความเป็นคนที่เป็นอชอบเห็นอกเห็นใจคน มีเมตตาคนอย่างบริสุทธิ์ใจของคุณเนี่ย มันทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณนะรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้าน ได้ได้อยู่ที่บ้านมันอบอุ่นน่ะ คุณเป็นเหมือนบ้านแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าคุณ แสดงความบริสุทธิ์ใจ เหมือนเด็กออกมาให้พวกเขาได้สัมผัส แต่พวกเขาไม่รู้ตัว ฐานที่เข้มแข็งตรงเนี้ยมันสามารถช่วยให้คุณได้ต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้ ด้วยการโอบรับ ด้วยการให้อภัยใครก็ได้ ให้อภัยได้ง่ายๆเลยอะ เพราะว่าความไร้เดียงสาของคุณ ความไม่ถือสาของคุณ ความเหมือนเด็กของคุณเนี่ยแหละนะคะ ในเดือนนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะ กำลังวางแผนที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะคุณอยากได้คำตอบ ที่ชัดเจนให้กับอะไรบางอย่างนะคะ คุณรู้ว่าปัญญาคือสิ่งที่มันไม่ได้มีมาแต่กำเนิด แต่ เราสามารถแสวงหามันได้ นี่คือตัวคุณเลย คุณสนใจที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คุณมีความ เป็นคนที่มีความสามารถในการค้นคว้าและค้นหาที่จะเรียนรู้มากเท่าที่คุณต้องการเลย คุณชอบที่จะวิเคราะห์ประสบการณ์ของคุณและนำมา นำมาปฏิบัติ นำมาทดสอบในชีวิตจริงของตัวคุณเองค่ะ ต่อไป ความรักความสัมพันธ์นะคะ คนมีคู่ก่อนเลยนะ มีถ้วย มีถ้วยนะคะ อัศวินถ้วย คิงถ้วย เดมเพลส แล้วก็ ไพ่หน้าไพ่ต่างๆ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ หน้าไพ่ดีมากเลย คุณและคุณและคนรักของคุณเนี่ยอยู่ในโหมดของความโรแมนติกนะคะ มีความเอาใจใส่ มีความอ่อนโยน จากหน้าไพ่ทั้งหมดเนี่ยมีความอ่อนหวาน มีแรงดึงดูดนะคะ มีเสน่หาซึ่งกันและกันเลย คือมีความเติมเต็มทางอารมณ์ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี นี่เป็นสัญญาณที่ดีนะคะของชีวิตคู่ หรือใครบางคนได้กำลังจะได้เป็นพ่อคนแม่คนด้วยซ้ำนะ คุณมีโอกาสสูงที่จะตั้งครรภ์ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ของคนของ อ่ะพูดผิด ใครที่ยังไม่พร้อมนะคะที่จะเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ขอให้ป้องกันกันด้วยนะ เพราะมีโอกาสสูงที่จะตั้งครรภ์ที่จะได้เป็น เป็นคุณแม่นะคะ เนี่ย King of Cup ก็ออกมาเป็นพ่อเลยนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะมีลูกมานานแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ต่อไปคนโสดนะคะ คนโสด คุณเป็นคน รักความอิสระ นะคะ มีความมั่นใจสูงมาก ชอบมองโลกในแง่ดี เข้ากับใครก็ได้นะคะ มีแรงดึงดูดสูงด้วย แถมยังมีศักยภาพหลากหลาย มันก็ไม่แปลกที่ใครๆเขาก็จะสนใจคุณนะคะ มีโอกาสสูงเหมือนกันนะ ที่จะดึงดูดคนที่มีครอบครัวแล้วอ่ะ เข้ามาจีบคุณ มาเจาะแจ๊กับคุณ ขอให้เช็คให้ชัวร์ว่าเขายังไม่มีครอบครัวนะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะคะ ขอให้เช็คให้ชัวร์ว่าเขาโสดนะคะ ไม่งั้นคุณจะเจอปัญหาหนักได้นะคะ แต่ไพ่เขาอยากให้คุณรอ รออีกนิดนะ คุณจะได้เจอคนที่ เหมาะสมกับคุณจริงๆนะคะ อีกไม่นาน นะคะ ก็สำหรับคำทำนายที่ไอมีให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครฟังแล้วชอบไอก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนานะคะ สำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ